สงสัยมากค่ะ ทำไมถึงโจมตีลุงพีคะ ทั้งๆที่เมื่อก่อนเขาทั้งอวยทั้งเชียร์ อันนี้จริงอ่ะ แอดก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเขาเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันก็งงเหมือนกันนะคะว่า ทำไมเมื่อก่อนเชียร์ แล้วก็ตอนนี้ก็ลุกขึ้นมาสร้างประเด็นอะไรเยอะแยะ อย่างล่าสุดก็ประเด็นเล็กๆอะค่ะ ที่ลุงพีท่าน แต่เดิมอะท่านเส้นเลือดในตาแตกเนาะ เนื่องจากแบบเขียนกฎหมายทั้งวันทั้งคืนน่ะ แบบ ทำงานหนักมากช่วงนั้นนะคะ ช่วง 2 ปีก่อนที่ท่านเป็นรัฐมนตรีพลังงาน ท่านก็ <coughs> เร่ง ทำกฎหมายในเรื่องของพลังงาน ในเรื่องของโซล่าใช่ไหมคะ หลายสิ่งอย่างอะ ข่าวออกมาเรื่อยแหละ ข่าวดีๆอะ ไม่ค่อยจะ สนใจเอามาเผยแพร่พี่น้องประชาชนกัน ก็ไปสนใจแต่เรื่องที่มันแบบ ขี้กากขี้กากอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้สืบเนื่องมาจากที่ลุงพีท่านเส้นเลือดในตาแตก แล้วก็แอดก็ได้พบท่าน 2-3 ครั้งจากที่ เปลี่ยนรัฐบาลใช่ไหมคะ ท่านก็ ทำหน้าที่ในตำแหน่งในฐานะเป็นหัวหน้าพรรค ท่านก็ยังทำงานค่ะ ท่านทำงานตลอดเลย พบปะพื้นที่ลงให้กำลังใจสสว่าที่สสค่ะ หลายๆท่านนะคะ ก็ตาท่านก็บวมเรื่อยๆแหละ สังเกต เราจะสังเกตตลอดนะ ตาท่านก็แบบแดงเรื่อยๆ แล้วก็เนี่ยด้วยความที่ว่าแบบตาที่เส้นเลือดในตาแตกก็จะแบบหรี่และเล็กลงเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มีความแบบตาแดงตลอดเวลา แต่กระนั้นท่านก็ยังทำงาน แล้วก็เป็นห่วงทุกคนตลอดเลย แอดก็จะเห็นว่าท่านก็จะถามว่ากินข้าวกันหรือยัง กินข้าวยังเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย ท่านก็จะถามตลอด นั่นแหละ นั่นวกมาเรื่องนี้ พอท่านเส้นเลือดในตาแตกใช่ไหมคะ ก็อาการก็น่าจะหนักอ่ะ ล่าสุดท่านก็ไปผ่าแล้วแหละ ไปผ่าแล้วก็ไปรักษา ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นของการรักษาค่ะ หมอก็จะมีการดึง ต้องลองฟังที่หลายๆท่านไปถามดู ว่าอินฟลูที่รักท่านน่ะ ก็จะใส่ใจแล้วก็จะถามตลอดว่า ลุงพีเป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ลุงพี อาการอัปเดตอาการนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นี่คนที่ไม่รู้ความอะค่ะ ก็จะเข้ามาแล้วก็มาแซะท่าน
ก็รอหมอเขาจะต้อง พรุ่งนี้ครับจะไปตรวจอีกรอบหนึ่งตอนนี้หมอเขาล้างเอาไว้ เพราะว่าเขาบอกว่า อะไรนะขนตามันพลิกแทงตา ครับ แล้วก็น้ำตาก็คอยไหล แล้วก็มันจะทำให้เขาบอกเริ่มเปื่อยแล้วให้ผมทำ ครับ อะไรนะฮะ
ต้องรีบรักษา
ก็นี่ไงหมอเขาก็เลยทำให้อ่ะนี่เดี๋ยวต้องไปปลดสายอะไรเขาอีกก็ไม่รู้
มันเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องแหละ แต่บางทีมันก็กลายเป็นเรื่องได้ ถ้าเราไม่ออกมาพูดซะบ้าง เรา คนชั่วก็ต้อง
ก็รอหมอเขาจะต้อง
ก็ต้องตีปากบ้างอะไรบ้าง
พรุ่งนี้ครับจะไปตรวจก็
แต่ท้ายที่สุดแล้วความชั่วมันก็ต้องกลับเข้าไปหาเจ้าตัวเองเหมือนกัน
ตอนนี้หมอเขาล้างเอาไว้เพราะว่าเขาบอกว่า
เห็นโพสต์ใน Facebook ก็ลองเข้าไปดู
อะไรนะ ขนตามันพลิกแทงตา
ล่าสุดน่าจะลบไปแล้วล่ะ
ครับแล้วก็น้ำตาก็คอยไหลแล้วก็มันจะทำให้เขาบอกเริ่มเปื่อยแล้วให้ผมทำ
ทนกระแสความไม่ดีของตัวเองไม่ไหวไง ก็เลยลบไป เหมือนนางอยากสร้างกระแส
ครับ
นางก็จะแบบ หยิบจับเรื่องเล็กๆน้อยๆขึ้นมาแล้วก็มาโจมตี
อะไรนะต้องรักษาก็นี่ไงหมอเขาก็
ก็ลองดูอะค่ะ
เลยทำให้อ่ะนี่เดี๋ยวต้องไปปลดสายเลย
เพราะปัจจุบันก็สื่อบ้านเราก็มีหลายแขนง ถ้าเราใช้สติในการเลือกรับชมรับฟัง มันก็จะทำให้เราเปิดโลก เปิดปัญญา แล้วก็ ทำให้เราแบบมีความรู้ แล้วหาความรู้อย่างอื่นดีกว่า เราอย่าไปหาความรู้กับการแซะแกะเกาด่าทออะไรเงี้ย มันไม่ work แล้วก็คอยเตือนกันบ้างอะไรบ้างค่ะ บางเรื่องบางอย่างมันไม่เข้าท่าก็อย่าไปทำมันเลย มันไม่ได้ทำให้สังคมดีขึ้น เพราะว่าเราก็อยากให้สังคมเป็นไปในทิศทางที่ดีใช่ไหม เราอยากจะลดมลภาวะไง <chuckles> อยากจะตัดมันออกไปจากโลกนี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหม อีเนี่ย <chuckles>